ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็พี่นิวนะคะ วันนี้พี่นิวก็จะมาบอกว่าช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็ต้องขออภัยน้องๆที่ติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่าในหลวงของเรานะคะ ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้น้องๆเนี่ยร่วมไว้อาลัยในหลวงของเรากันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยไม่มีอะไรดู ก็ลองศึกษาประวัติในหลวงได้นะคะ หรือไม่ก็หาอะไรทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้นะคะ ช่วงนี้พี่นิวอาจจะงดลงคลิปไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็ ไม่นานนะคะ ก็อาจจะแบบว่าอาจจะกลับมาเร็วๆนี้ อาจจะต้องรอดูสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งนะคะ พี่นิวไม่ได้หายไปไหนนะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่า รอให้ ร่วมไว้อาลัยแก่ในหลวงของเรานะคะ ตอนนี้โอเคค่ะ ก็ ถ้าใครยังไม่มีอะไรทำหรือก็ดูคลิปเก่าๆพี่นิวไปก่อนก็ได้นะคะ ช่วงนี้พี่นิวอาจจะยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ แต่ว่ายังไม่หายไปไหนนะคะ ยังคิดถึงน้องๆทุกคนเลย โอเคค่ะ วันนี้พี่นิวก็จะมาบอกแค่นี้นะคะอ่ายังไงก็อย่าเพิ่งหายกันไปนะ พี่นิวก็ยังไม่หายไปไหนนะคะ ยังอยู่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับฟัง สวัสดีค่ะ